บ้านคุณครับ ไทยกับไทยครับสาวรัตนศึกครูเจี๊ยบพบกับลูกน้ำกอกลมเกลียว
อ่ะถูกคู่เลยครับ หน่อยครับชีวิตนางพยาบาลกับการเตะคนนี้มันต่างกันตรงไหนครับ
ก็ถูกคู่ถูก ลูกน้ำนี่ก็ประเภทเดินเกมแล้วครับ
แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ
มาเจอสาวพยาบาลแข้งโหด
เก่งเจอเก่งครับนี่ครับคัดสรรของดีมาให้ดูแม่ไม้มวยไทยครับนายตำรวจที่โรงเรียนนายร้อยจปร
โอ้โห
หลุดโดนแข้ง
เอาหลุดครับโอ้โห
นี่ครับอย่าหลุดอย่าหลวมครับ เอาคืนไหมโดนเอาซ้ายคืนเหมือนกัน แม่ทันกันเลยครับคู่นี้ ถูกที่ถูกเวลา ถูกที่ถูกเวลา
ขยับเข้าไปยับซ้ายมาโอ้โหแข้งซ้ายตามครับสวยครับแต่วงในครับวงในนี่เป็นของสาวรัตนะ
ที่อาวุธ
อยู่ข้างเชือกครับรอแล้วครับ สาว
ของสาวรัตนะ
หลุดครับโอ้โห
หลุดโอ้โห ไปเตะซ้ายหน้าสูงครับโดนกินฟรีครับหนึ่งดอก
ไม่เป็นไรครับเสียแล้วเสียไปครับ
โอ
โอ้โดนหมัดข้วาเต็มหน้าครับลูกน้ำกอกลมเกลียว
ย
ขยับไปหมัดแยบซ้ายครับ ประกบในสาวรัตนะครับ
สาวรัตนะบังมา
ยกแรกเป็นยังไงยก3ก็ยังเป็นอย่างนั้นครับโอ้แข้งซ้ายดีครับสาวรัตนะ ดูครับวงในนี่ตีก่อนเลยครับลูกน้ำไม่ต้องรอไม่ต้องแต่งตัวครับ รัตนะ แต่โตได้ดีครับแหมโดนเทล้มลงไป แหมขยับเข้าไปนะครับลูกน้ำ
ดูจะช้าลงแล้วครับ
โอ้ไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยครับ ประเภทฝีมือแล้วครับสาวรัตนะอยู่วงนอก โอ้ยขวาหลุด
ดูครับถีบขวาระวังซ้ายไม่ถึงครับ
ดูครับวงในล็อกไว้เหมือนจังหวะจะขาดกันเกินครับ เข้าไปซ้ายหลุด
โอ้ ดูภาพช้าครับนี่ครับ วันนี้วงในแข็งแรงมากครับลูกน้ำกองกลมเกลียว ดูครับจังหวะกระซวกบิดเสียบ ไม่ครับไปเตะแล้วมันหลุดนะครับ หลุดแล้วความมั่นใจเริ่มหายครับโดนซ้ายกระแทกครับ หลุดอีกแล้วครับนี่ครับ
Blue Corner ยินดีด้วยนะครับกับ
ดูภาพช้าครับนี่ครับ วันนี้วงในแข็งแรงมากครับลูกน้ำกองกลมเกลียว ดูครับจังหวะกระซวกบิดเสียบ ไม่ครับไปเตะแล้วมันหลุดนะครับ หลุดแล้วความมั่นใจเริ่มหายครับโดนซ้ายกระแทกครับ หลุดอีกแล้วครับนี่ครับ